ของ ของท่านสมชายเสียงหลายและท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์ เชิญครับท่านใดจะตอบครับ
ขออนุญาตนะครับสุปรีดี สุวรรณทัตนะครับกราบเรียนท่านประธานครับสุปรีดี สุวรรณทัตนะฮะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ นะครับผมได้รับมอบหมายจากท่านรักษาการกรรมการรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับนาวาเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณนะให้มาตอบข้อชี้แจงของของ วุฒิสภานะครับ ในประเด็นแรกนะฮะในในส่วนของ เอ่อ เอ็น ที นะฮะ มีคำถามที่ที่ถามนะครับก็คือในเรื่องของเอ่อปัญหาอุปสรรคนะครับ ที่เกิดจากการควบรวมนะครับนะฮะบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยนะครับได้มีการควบรวมมาตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมนะฮะสองห้าหกสี่นะครับวันนี้เองก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีนะครับ นะฮะปัญหาอุปสรรคที่เราพบนะฮะที่เราพบแล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขเนี่ยหลักๆก็จะมีเรื่องของการโครงสร้างขององค์กร บริษัทนะฮะที่ยังทับซ้อนกันอยู่เนื่องจากว่าในการควบรวมตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะครับมันเป็นการใช้โครงสร้างของทาง แคท Telecom แล้วก็ ที โอ ที เนี่ยเดิมนะครับมาควบรวมกันนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการดำเนินการปรับโครงสร้างให้ให้ ให้ลดการซ้ำซ้อนฮะดังนั้นเนี่ยโครงสร้างเองก็ยังเป็นโครงสร้างที่ทับซ้อนกันอยู่นะฮะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานที่ซับซ้อนกันนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเองเนี่ยนะฮะทางคณะกรรมการเองก็ได้มี แนวแนวคิดนะฮะในการที่ต้องปรับโครงสร้างให้ทั้งหน่วยงานเนี่ย นะฮะมีโครงสร้างที่ทำงานไม่ซับซ้อนกันนะฮะโดยโดยทาง เอ็น ที เองก็มีแผนที่จะดำเนินการเนี่ยปรับโครงสร้างนะฮะแล้วก็จะให้แล้วเสร็จ นะฮะน่าจะเป็นประมาณ กลางปีหน้านะฮะประมาณพฤษภาคมห้าหกนะครับอันนี้คือปัญหาแรกของของเรื่องโครงสร้างที่ซับซ้อนกันนะครับ ปัญหาที่สองที่เรายังมีอุปสรรคอยู่ก็คือเรื่องของการสรรหากรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยฮะทาง เอ็น ที เองก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะฮะ ขณะนี้เองได้มีการประกาศรับสมัครทางกรรมการผู้จัดการใหญ่ไปแล้วนะครับนะครับซึ่งถ้าเกิดเราทางมีทางกรรมการผู้จัดการใหญ่ตัวจริงมาเนี่ยก็น่าจะทำให้การทำงานของ เอ็น ที เนี่ยเป็นไปอย่างมีทิศทางมากขึ้นนะฮะปัญหาข้อสุดท้ายที่เรา ต้องดำเนินการก็คือเรื่องของการนะฮะเนื่องจากว่าเรามีแผนในการที่จะดำเนินการให้เราเนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานของของของชาตินะฮะในการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานกับของชาตินะฮะก็จะต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่มีสิทธิหน้าที่นะฮะในพื้นที่ต่างๆนะฮะเพื่อดำเนินการติดตั้งแล้วก็วางโครงข่ายที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งอันนี้เองก็คงจะต้องได้รับความร่วมมือจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับปัญหาหลักๆก็จะมีสามประการตรงนี้นะครับนะครับสำหรับคำถามที่สองนะครับแนวทางในการขับเคลื่อนให้ เอ็น ที เป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานของชาตินะครับ ผมขอไปสไลด์ที่สี่เลยครับนะครับสไลด์ที่สี่นะครับ อ่ะครับนะครับอย่างที่เรียนนะฮะว่า ตัว เอ็น ที เองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่นะฮะเกิดจากการควบรวมทั้ง แคท และก็ ที โอ ที นะครับดังนั้นเองเนี่ยเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโครงสร้างหลักนะฮะของประเทศในแง่ในแง่ของการให้บริการโทรคมนาคมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีภารกิจประมาณสามทิศทางนะฮะในการดำเนินการขับเคลื่อนนะฮะให้โทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานกับชาตินะฮะอันแรกเนี่ยเราก็จะนำไอ้ตัวทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นโทรคมนาคมแล้วก็ทรัพยากรดิจิทัลของเราเองเนี่ยนะฮะมาให้บริการกับ นโยบายภาครัฐนะครับในแง่ของการผลักดัน นโยบายภาครัฐนะฮะเช่นดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะครับรวมทั้งการเป็นผู้ให้บริการดิจิทัลกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับอันนี้คือประเด็นแรกนะครับ ในภารกิจที่สองครับนะครับอย่างที่เรียนครับ เรามีโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นท่อเสานะครับ ไฟเบอร์ออปติกนะฮะ smart pole ต่างๆนะครับ นะฮะ ในการนี้เองเนี่ยเราก็เราก็มีแนวทางที่จะนำทรัพย์สินที่มีอยู่นะครับนะฮะเอาไปให้บริการนะครับให้กับผู้ประกอบการต่างๆที่มีความต้องการใช้งานในโครงสร้างเหล่านั้นนะฮะเพื่อเป็นการลดการลงทุนซ้ำซ้อนในโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมนะครับ ขณะเดียวกันก็จะพยายามขยายโครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวเนี่ยเพื่อรองรับกลยุทธ์ต่างๆเพื่อจะให้ สามารถรองรับการให้บริการใหม่ๆได้นะฮะ ในภารกิจสุดท้ายนะครับ เราก็จะไม่ทิ้งในแง่ของการให้บริการในลักษณะที่เป็นลักษณะ retail นะฮะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการให้บริการ mobile หรือบรอดแบนด์นะฮะเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้นะครับโดยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะฮะของผู้ใช้บริการนะฮะนอกเหนือจากผู้ประกอบการหลักๆที่มีอยู่นะครับ นะครับ ในสไลด์ต่อไปนะครับเป็น โครงสร้างพื้นฐานที่ทาง เอ็น ที มีอยู่นะฮะเรามีเสาโทรคมนาคมมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ต้นนะฮะทั่วประเทศนะครับมีโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศนะครับเชื่อมโยงทุกภูมิภาคในโลกนี้นะครับทั้งหมดเก้าระบบนะครับมีคลื่นความถี่ ห้าจี นะครับ มีท่อร้อยสายใต้ดินนะฮะกว่ากว่า สี่พันหกร้อย กิโลเมตรนะฮะหรือประมาณ สี่หมื่นหกพัน ดักกิโลเมตรนะครับมีไซมีไฟเบอร์ออปติกนะฮะใยแก้วนำแสงมากมากกว่าสี่ สี่ล้านคอกิโลเมตรนะครับ มี Data Center สิบสาม แห่งนะครับแล้วก็มีระบบโทรศัพท์ระหว่างประเทศที่สามารถรองรับการเรียกเข้าถึงจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ นะครับ หน้าต่อไปครับก็จะเป็นเรื่อง โครงสร้างแนวทางในการนำโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่นะครับ ออกไปให้บริการนะครับรวมทั้ง support ในแง่ของการ ให้บริการกับหน่วยงานภาครัฐครับโดยมี เอ็น ที เป็น ผู้ให้บริการนะครับแล้วก็สนับสนุนการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับโดยที่อย่างที่เรียนครับมีปัจจัยความสำเร็จก็คือว่านะครับประการแรกเราจะต้องมีการได้รับ การสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะที่เป็นเจ้าของสิทธิต่างๆใน ในพื้นที่นะครับเพื่อให้เราได้ right of way นะครับในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับขณะเดียวกันตัวเราเองก็คือต้องมีการทำให้โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยดังกล่าวเนี่ยมีอัตราที่คุ้มค่านะฮะสามารถที่มีอัตราค่าบริการที่คุ้มค่าสามารถให้บริการได้นะฮะโดยที่ เขาสามารถเลือกใช้บริการจาก เอ็น ที ได้โดยไม่ต้องไปลงทุนสร้างเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเราต้องสร้างสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ผู้ใช้บริการว่าเราจะเป็นโครงสร้างเราจะเป็นหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานที่ให้บริการอย่างเป็นกลางนะฮะไม่เลือกปฏิบัติในระหว่างผู้ประกอบการด้วยกันเองครับนะครับ นะครับหน้าสุดท้ายก็อย่างที่เรียนครับว่าในงานในการที่เราจะให้โครงสร้างพื้นฐานกับ ผู้ประกอบการได้เนี่ยเราจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งมีสิทธิ์นะฮะในในพื้นที่ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงนะครับกรมทางหลวงชนบทนะฮะการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคนะฮะแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นต่างๆครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของการที่จะขับเคลื่อน เอ็น ที ให้เป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน กับประเทศครับนะครับในประเด็นสุดท้ายที่เป็นคำถามนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ การบริหารจัดการตัวดาวเทียมนะครับต้องเรียนว่านะฮะที่มาของเรื่องนี้ก็คือว่า ทาง เอ็น ที เนี่ยนะได้รับมอบสิทธิ์นะฮะในการบริหารจัดการตัวดาวเทียมสื่อสารนะฮะหลังจากสัญญาสัมปทานสิ้นสุดของไทยคมสิ้นสุดเนี่ยนะครับโดยเราได้รับมอบสิทธิดังกล่าวเนี่ย มาในวันที่ประมาณวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกสี่ นะครับนะ ซึ่งหลังจากเราได้รับการมอบสิทธิ์มาแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีแนวทางในแง่ของการนำทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยออกมาหาประโยชน์ก็คือเรื่องของการนำเอาไปให้บริการนะครับเพื่อให้เกิดการให้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับโดยทาง เอ็น ที เองเนี่ย มีแนวทางในการให้บริการดาวเทียมเนี่ยอยู่สามลักษณะก็คือแรกก็คือการให้บริการในลักษณะ wholesale ก็คือขายส่งนะครับโดยเราขายส่งไอ้ตัว capacity หรือ transponder ของดาวเทียมเนี่ยให้กับผู้ประกอบการที่มีความประสงค์ใช้นะครับในอันแรกนะครับอันที่สองก็คือการให้บริการในลักษณะขายปลีกก็คือ ทาง เอ็น ที เองเนี่ยทำสัญญากับผู้ใช้บริการโดยตรงนะครับและอันสุดท้ายก็คือว่า เราเองยังมีพันธกิจที่ต้องให้บริการกับหน่วยงานภาครัฐที่ยังมีความประสงค์ในการใช้บริการตัวช่องสัญญาณดาวเทียมนะฮะตามเงื่อนไขที่เรารับมาจากทางกระทรวงกระทรวง ดี อี นะฮะในแง่ของการให้บริการโดยไม่มีคิดค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็มีพันธะที่จะต้องนำไอ้ตัวรายได้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะแบ่งให้กับกระทรวง ดี อี นะฮะ ในฐานะเจ้าของทรัพย์สินนะฮะก็คือเมื่อเมื่อเมื่อมีรายได้เองก็จะต้องจะต้องนำมาแบ่งให้กับกระทรวง ดี อี ครับโดยโดยดำเนินการหักค่าใช้จ่ายก่อนดำเนินดำเนินการหักครับ ขอบคุณครับ